สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่สองไลน์อัพปีศาจแดงครับช่วงโปรแกรมทรหดจากนี้ไปเนี่ยคาวานี่และแม็กโทมิเน่ควรเป็นตัวจริงพอพ็อกบาควรสำรอง หลังจากผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันเกิดความชัดเจนว่ายูไนเต็ดจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อรับมือกับโปรแกรมอันหนักหน่วงที่รอพวกเขาอยู่ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าที่ถึงนี้โซชาพาลูกทีมทำแต้มหลุดมือตลอด สาม เกมพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมา และถึงตรงนี้นะครับเขาคงรู้แล้วนะครับว่าจำเป็นจะต้องใส่แนวคิดใหม่ๆสู่เกมเพราะทุกๆเกมจากนี้ไปพวกเขาจะต้องการรับมือมันหนักจริงๆด้วยความที่โซชานะครับมีผู้เล่นมากมายอยู่ในมือของเขาสามารถเลือกลงสนามได้จึงดูค่อนข้างแน่นอนว่าเขาจะทำการเปลี่ยนแปลงหลายจุดสำหรับหลายเกมจากนี้ไป สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าครับบางทีเขาอาจต้องตัดสินใจเปลี่ยนรูปแบบเกมการเล่นไปเลยก็ได้นะและนั่นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการจัดการกับปัญหามากมายที่กำลังรุมเร้าของทีมทรงบอลของเกมนัดที่แพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ สี่สอง ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับสปิริตและก็จรรยาบรรณในการลงเล่นเป็นทีมของยูไนเต็ดแต่อย่าแปลกใจนะที่จะได้เห็นโซชากลับมาใช้ผู้เล่นอย่างเฟสและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่จับคู่ในแดนกลางอีกครั้งหนึ่ง ในเกมแดงเดือดที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแดงลิเวอร์พูลครับในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้เพราะทั้งสองคือแข้งที่โซชานั้นดูไว้ใจมากๆและก็อีกหนึ่งจุดสำคัญที่คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือว่าการส่งเอดิสันคาวานี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะคาวานี่เป็นนักเตะที่มีความสามารถในการกดดันคู่แข่งสูงในขณะที่มาคาเรสฟอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งแข้งนะครับที่โซชานั้นเนี่ยอาจจะเลือกในการออกสตาร์ทตัวจริงแต่ปัญหาของยูไนเต็ดตอนนี้คือว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะหมายความว่านักเตะอย่างพอล ป็อกบาและซานโชนั้นจะต้องนั่งบนม้านั่งสำรองไปก่อนรวมถึงเมสันกรีนวูดด้วยแม้ในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเขาเพิ่งซัดประตูสุดสวยมาแล้วก็ตามครับมีข้อโต้แย้งด้วยเหมือนกันนะว่ากรีนวูดและก็เรดฟอร์ดนั้นควรจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนคริสเตียโนโรนัลโดหรือไม่ดูเหมือนว่าโซชากำลังเผชิญหน้ากับปัญหา ความจริงที่ว่า เขาไม่ค่อยสบายใจที่ส่ง ซี อาร์ เซเว่น ออกสตาร์ทตัวจริงในทุกๆเกมหากว่าเขาฟิตเพราะบางทีโซชาก็จะไม่รู้สึกว่าทีมที่มี ซี อาร์ เซเว่น คือทีมที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสนามเนื่องจากราฟิวารานจะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าจึงดูสมเหตุสมผลหากว่ายูไนเต็ดจะลงเล่นในระบบ สาม ห้า สอง เพื่อปิดจุดอ่อนในเกมรับของพวกเขาแล้วก็ใช้เกมโต้กลับเล่นงานคู่แข่งแทนมันเป็นอีกรูปแบบการเล่นหนึ่งที่ยูไนเต็ดสามารถทำผลงานดีที่สุดภายใต้โซชาและบางทีการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาและผลการแข่งขันของพวกเขากับการเจอทีมที่เป็นเสือสิงห์กระทิงแรดจากนี้ก็เป็นได้ครับ ได้รายชื่อต่อไปนี้คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของยูไนเต็ดที่คาดว่าโซชานั้นจะเลือกใช้งานสำหรับโปรแกรมมหาโหดเริ่มจากดาวิด ดิคิอา วิกตอร์ ลินเดเลิฟ วาราน แม็กไกว ลุคชอ อารอน วานวิสกา อเล็กเทเรส แม็กโทมิเน่ บูโน่ เฟนัส โรนัลโด คาวานี่ หรือเรดฟอร์ด สำหรับข่าวต่อมาครับเผยเปอร์เซ็นต์ชนะของกุนซือแมนยูยุคเกลเซอร์ โซชาถือเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูนะครับที่มีเปอร์เซ็นต์ ในการพาทีมชนะมากที่สุดเป็นอันดับที่สามหากนับตั้งแต่ตระกูลเกลเซอร์กลุ่มทุนจากประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมด้วยจำนวน ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โซชาเพิ่งพาทีมแพ้เลสเตอร์ซิตี้นะครับแบบน่าผิดหวัง สองสี่ ในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับจนทำให้แมนยูนั้นไม่ชนะในลีกเป็นนัดที่สามติดต่อกันแถมยังเป็นการปราชัยในลีกเป็นนัดที่สองของพวกเขาในฤดูกาลนี้ด้วยทั้งนี้นะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยคือกุนซือที่พาแมนยูนั้นเก็บชัยชนะในลีกมากที่สุดในยุคของตระกูลเกลเซอร์ที่จำนวน เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดยมีโชเซ่ มูรินโญ่ตามมาเป็นอันดับที่สองด้วยตัวเลข ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หลุยส์ฟาวเกาและก็เดวิดมอยครับอยู่อันดับที่สี่และห้าตามลำดับและนี่คือผลงานของกุนซือแมนยูนะครับกับการเล่นในลีกนะตั้งแต่ที่ตระกูลเกลเซอร์เข้ามาเทคโอเวอร์หนึ่งก็คือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับที่ร้อยละ เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองครับโชเซ่ มูรินโญ่ร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการชนะ สามครับโซชาอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สี่ครับหลุยส์ฟาวเกาครับอัตราร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับห้าเดวิดมอยครับอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่นับรอยอันกิกจากการที่กิกยืนตำแหน่งเพียงสี่นัดเท่านั้นนะครับ ข่าวต่อมาความแตกต่างที่ซานโชไม่ปังกับแมนยูเหมือนตอนเล่นให้กับดอร์ทมุนด์การเริ่มต้นที่ย่ำแย่ของเจดอนซานโชครับกับแมนยูนั้นอาจถูกมองว่าเป็นเขาที่กำลังอยู่ในช่วงของการปรับตัวกับทีมใหม่และลีกใหม่อยู่ในขณะนี้ในขณะที่บางคนนะครับแย้งว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าซานโชนั้นถูกจับมาเล่นทางด้านซ้ายทั้งทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นปีกขวาซึ่งนี่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงซานโชเล่นปีกซ้ายอยู่บ่อยครั้งให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับสโมสรเก่าของเขาไม่ต่างจากปีกขวาครับด้วยสถิติ ยี่สิบ ประตูและ ยี่สิบสาม แอสซิสต์จาก ห้าสิบ เกมในตำแหน่งนั้นเปรียบเทียบกับ ยี่สิบสี่ ประตูกับ สามสิบหก แอสซิสต์ใน เจ็ดสิบ เกมของเขาทางด้านขวาแต่สิ่งที่แตกต่างเกี่ยวกับความลื่นไหลของบทบาทที่รับมอบหมายที่ดอร์ทมุนด์นะครับซานโชได้รับอนุญาตเคลื่อนที่อย่างอิสระแต่ยูไนเต็ดนั้นต้องมีการปักหลักอยู่ทางปีกซ้ายเป็นหลัก และนี่คือแผนภาพที่แสดงการเคลื่อนไหวของเขานะครับในเกมกับเอเวอร์ตันและเลสเตอร์ซิตี้จากเว็บไซต์ โฟร์สกอร์นะครับในขณะที่สองภาพข้างล่างนั้นเนี่ยจากสองเกมเรดิก้าเยอรมนีเขารับอิสระจากการลงเล่นทำให้ผู้เล่นประเภทซานโชนั้นซึ่งหาพื้นที่ได้เก่งถูกจับตัวได้ยากและสามารถทดลองรูปแบบการเข้าทำหลากหลายได้มากยิ่งขึ้นด้วย ไม่ชัดเจนว่าทำไมโซชาเนี่ยถึงให้ซานโชนะครับมีบทบาทที่ตายตัวเช่นนี้ ทั้งๆที่เมสันกรีนวูดเองนะครับซึ่งเป็นผู้เล่นที่ถนัดทั้งสองเท้าน่าจะมีการสลับบทบาทได้ไปมาเช่นเดียวกันนะครับ โรนัลโดและแรชฟอร์ดนั้นเนี่ยก็เช่นกันครับดังนั้นไม่ว่าซานโชจะเล่นกับใครข้อดีของแนวรุกชุดนี้คือความลื่นไหลและความยืดหยุ่นที่มีกันหมดทุกคนเป็นไปได้ว่าผู้จัดการทีมอาจต้องการให้เขาเนี่ยเข้าใจเกมมากกว่านี้ก่อนถึงให้ความอิสระในการเล่นกับเขาหรือไม่ก็อาจจะตรงกันข้ามเพราะซานโชนั้นนะครับอาจจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ออกหากไม่รับอิสระในการเล่นก็เป็นได้ครับ สำหรับข่าวต่อมาครับเรดฟอร์ดไม่พอใจโซชาวิจารณ์เลือกการทำงานนอกสนามของตน มาคาเรดฟอร์ดครับกลับมาจากการบาดเจ็บและสามารถยิงประตูให้กับเกมเลสเตอร์ซิตี้ได้ทันทีแต่นั่นไม่อาจป้องกันให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ในคิงส์สเตเดียมอย่างยับเยินด้วยสกอร์ สี่สอง ได้อยู่ดี มีรายงานว่าดาวยิงใจบุญคนนี้นะครับรู้สึกไม่พอใจ ต่อความคิดเห็นของโซชานะครับที่ขอให้เขาเนี่ยทุ่มเทกับงานในสนามและก็เพลาๆกับการกุศลนอกสนามลงบ้างเพราะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเลี้ยวหัวต่อของอาชีพการค้าแข้งของเขาเดวิดมอยออนสไตน์ครับนักข่าววงในจากเดลิตินะครับเป็นผู้ทวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นคนแรกครับโดยเขาระบุว่ากุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้ต้องการที่จะกล่าวโทษดาวเตะวัย สาม ปีรายนี้แต่อย่างใดแถมพยายามที่ชื่นชมและชื่นชอบเสียด้วยซ้ำแต่วิธีการพูดและการรายงานของสื่อทำให้เรดฟอร์ดนั้นและเพื่อนร่วมทีมอีกหลายคนนะครับรู้สึกหัวเสียเล็กน้อยเพราะเขาเองก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเต็มที่มาโดยตลอดแถมยังยอมฝืนเล่นลงบ้างแม้การบาดเจ็บเป็นเวลาเกือบครึ่งปีซึ่งต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะบานปลายแค่ไหนแต่มีความเป็นไปได้สูงว่าทั้งสองคนนั้นน่าจะหาวิธีปรับความเข้าใจกันได้ไม่ยาก สำหรับข่าวต่อมาครับกูรูแนะโซชาให้โรนัลโดเป็นศูนย์กลางเกมรุกแก้ปัญหาแมนยูฟอร์มฝืด ดาเรน อัมโรสครับอดีตนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกให้ทัศนะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของคริสเตียโนโรนัลโดในเกมล่าสุดนะครับที่แมนยูนั้นบุกไปพ่ายเลสเตอร์ สี่สอง เป็นเพราะว่าโซชานั้นเนี่ยยังใช้งานเขาไม่ถูกต้องจากการรายงานของท็อปสปอร์ตว่าทีมปีศาจแดงนะครับไม่ชนะใครในลีกเป็นเกมที่สามติดต่อกันเช่นเดียวกันกับดาวยิงโปรตุเกสนะครับที่ไม่สามารถยิงประตูกับทีมได้เลยในช่วงหลังซึ่งอัมโรสมองว่ากุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้นะครับต้องใช้จุดแข็งของสตาร์วัย สามสิบหก ปีรายนี้ในการสร้างทีมเพื่อกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังก้าวถอยหลังนะครับอยู่สามเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกที่เจอกับแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันและก็เลสเตอร์ซิตี้พวกเขาเก็บได้เพียงคะแนนเดียวซึ่งนี่มันไม่ใช่สไตล์ของยูไนเต็ดเลยแม้กระทั่งในช่วงปีหลังๆนะครับในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่เรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นผมไม่รู้ว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรที่นั่นนะครับพวกเขาเซ็นสัญญากับเจดอน ซานโช เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ซื้อราฟาเอล วารานราคาเกือบ ห้าสิบ ล้านปอนด์แล้วก็ได้โรนัลโดมาร่วมทีมถ้าคุณไม่สร้างแนวรุกโดยมีโรนัลโดเป็นศูนย์กลางเขาอาจจะเล่นไม่ได้เขามีเกมที่แย่ลองดูในทีมชาติโปรตุเกสสิพวกเขาสร้างทีมโดยมีโรนัลโดเป็นศูนย์กลางแต่ตอนนี้แมนยูนะครับไม่ได้ใช้จุดแข็งของใครเป็นประโยชน์เลยอัมโรสได้กล่าวทิ้งท้าย อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ